มาใกล้ๆกันเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้มาดู Unseen OTOP นะครับ เป็นเป็นผลิตภัณฑ์จากกะลานะครับที่ อ่าบางคนอาจจะมองไม่มีคุณค่านะครับ แต่ว่าเรามานำมาแปรรูปเป็นเครื่องประดับเครื่องตกแต่งเป็นสร้อยเป็นอ่าวัตถุบูชาเป็นแกะเป็นรูป ราหุลอะไรต่างๆนะครับ แล้วกะลาก็มีหลายรูปแบบนะครับ ทั้งกะลาตาเดียวกะลาสองตาสามตา แล้วก็ที่สำคัญที่หายากที่สุดคือกะลามหาอุดนี่ครับ มหาอุดก็คือแบบไม่มีรูออกนะฮะนะครับ กว่าพวกที่อ่าสายมูเขาจะอ่านิยมหากันนะครับ วันนี้อ่าเรามาที่ร้านของอ่า กะลาตาเดียวอำเภอสามชุกของช่างต่ายนะครับ ที่มาออกร้านในงาน OTOP Mid-Year สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้นะครับ เราจะมาพิสูจน์เนี่ยเป็นลูกมะพร้าวนะครับที่อ่าเขาบอกว่า จะเป็น กะลามหาอุดนะครับอ่าที่ไม่มีไม่มีตานะครับ
ครับผม ด้าน
ทำเนี่ย
ครับสวัสดีครับ
มายังไง อ่า
ผมช่างต่ายกะลาตาเดียวนะครับ วันนี้ก็มาผ่าพิสูจน์กะลาที่ว่าเขาเรียกว่ามหาอุด คือลูกนี้ อ่า ยังไม่ได้เกิดการผ่าอะไรทั้งสิ้นนะครับ ตอนนี้กำลังจะเริ่มฟ้านเพื่อให้เห็นว่าเขาเป็นมหาอุดจริง ๆ หรือเปล่านะครับผม
อ่า
มหาอุดก็คือเป็นกะลาที่ไม่มีตาไม่มีปากนะครับผม
มามาหาโจ๊กมาเลย อ่า ครับ ไม่มีตามีปากโอ้ ผ่ายาก แต่ต้นมันต้องเป็นมหาอุดด้วยไหมหรือยังไง ต้นมัน
ที่ได้ผมได้ประสบการณ์จากอาจารย์มาก็
อืม
ต้องเป็นต้นของเขา
อ๋อต้องเป็นต้นของเขา
แต่ต้นของเขามันมีไม่กี่ต้น แต่ถ้าเกิดการ
อ๋อ
เรียกว่าต้นนี้ตายไปแล้ว
อ่าครับผม
ก็มันไม่สามารถเกิดขึ้นมาใหม่ได้อีก เพราะว่ามหาอุด
ครับ
เป็นกะลาที่ไม่มีตาไม่มีปาก ปากที่ไว้สำหรับงอกเป็นต้น
อืม แล้วต้นหนึ่งจะมีหลายลูกไหม
ก็จะไม่มี ขึ้นอยู่ช่วงจังหวะเขาว่าเขาจะออกเปล่าปีนี้ก็ไม่ออกมันถึงมีการสั่งจองกัน
อ๋อ โอ้ครับมันหายากเหมือนกันเถอะ
ล่วงหน้าครับผม ใช่ครับผม
ครับผมไอ้แล้ว พุทธคุณอะไรกะลามหาอุดนี่เป็นยังไง
โชคลาภอำนาจบารมีป้องกันสิ่งไม่ดีอ่าอุดเงินอุดทองไม่ให้รั่วไหลเขาเรียกมหาอุดบังกายอ่า
อ๋ออ๋อเหรอ
ครับ
ถ้าปืนยิงอ่ะปืน
หนังเหนียว ก็ปืนยิงก็คงไม่เข้าอะครับผมเองก็ไม่เข้าไปยุ่งนะ
อย่าอย่าไปเข้า
แต่
<laughs>
แต่เรื่องเมตตาที่ดีแน่ครับผม
เข้าอะไร อ่าเนี่ยครับดู
ครับผม
ดูคนคนผ่าซะก่อนครับ ต้องต้องผ่าน ต้องมีแรงอะไรนะ
ครับผม
เอออาถรรพ์ดู
อาถรรพ์ครับผม
อ่าครับเออ
อย่างพวกถ้าลูกนี้ถ้าเป็นมหาอุดจริงๆก็คือเปลือกเขานี่ก็ไปทำมวลสารได้นะครับ
อืม อ๋อ
ครับผม
อ๋อ
อันนี้เป็นทานกับ ผ่ากะลามหาอุดครับผม
อ่า
คุณรู้ได้ไหมว่าเป็นมหาอุดแต่เดี๋ยวคอยดูนะเขาจะไม่มีตาไม่มีปาก
อ่า
ครับผม
อ่าครับ อืม ใกล้แล้วครับใกล้เราจะเห็นแล้วฮะเนี่ย กะลามหาอุดนะครับโอ้โหหนังเหนียวเหมือนกันนะ
เหนียวครับเหนียวเหนียว
อ่า
ความทนสิทธิ์เขาเรียกว่าเหนียว
อ่า ถ้า ถ้า มหาอุดจริงๆลูกนี้ ราคาประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้ผมยังไม่อยากตั้งเพราะว่าหนึ่งคือความใหญ่ความเล็ก
ยังไม่ตั้ง อ๋อใหญ่กับเล็ก
อ่า เราวัดกันที่ใหญ่เล็ก
อ่า
แล้วก็ลูกสวยไหม
นี่ดูทรงดูทรงแล้วลูกใหญ่นะผมว่านะ
มีสวยไหม ผมผมวัดอยู่ครับว่าจะจะใหญ่มากแค่ไหน
อ่าน่าน่าจะลูกใหญ่ อ่าครับ
ครับผมเป็นงานร้อยสร้อยกะลาตาเดียวนะครับ
มหาอุดมหาอุดมหาอุดอ่า
ที่เราผ่าอยู่นั่นก็เป็นกะลามหาอุดครับผม
เหนียวจริง เหนียวจริง
ไกลแล้วไกลแล้วมันเปลือกหนากันนะ
อ๋อ
แต่ข้างในนี่ยังมีน้ำนะตะกี้ผมเขย่าดูแล้วยัง
งานร้อยสร้อยกะลาตาเดียว
ยังมีน้ำครับเพราะว่าลูกนี้อ่า
มีน้ำไม่มีทางออก
ใช่ครับ
เออมหาอุดครับ
ลายตาเดียวขั้นไม้พยุงไม้พญางิ้วดำไม้แก่นมะขามพี่หยิบดูได้เลยค่ะ
อ่า ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้มีดนี่คมมะเนี่ย
คนยังเหนียวเลย
เนื้อเหนียว
เหนียวเหนียว
สมกับมหาอุดจริงผ่าไม่เข้า
ความเหนียวของเนื้อเขา
<laughs> นี่ครับในบรรยากาศในงานก็มีผู้
ถ้าเขาเป็นมหาอุดจริงๆนะครับอ่าไม่ไม่
ชมสายมูต่างๆก็มาลุ้นกันนะครับอืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นผงของเปลือกกะลามหาอุดนี้ก็ไปทำมวลสารได้
จะรู้ได้ไงว่าตรงนี้มีตาเดียว
นะครับผม
ก็ เนี่ยพี่ก็ถามว่ารู้ได้ไงว่าลูกนี้จะเป็นกะลามหาอุด
ครับผม อ่าลูกนี้เป็นของอาจารย์ของผมที่เขาเก็บมานานแล้ว
อ่า
เขาให้ อ่าเป็นลักษณะคืออ่าผมก็แบ่งปันถ้าผมไม่มีเขาก็จะแบ่งให้ผมไว้อ่าบูชาหรือไว้จำหน่ายก็ได้
อ่าอ่า อ่าเป็นเป็นเป็นเครือข่ายกันนะงั้นเถอะ
ครับผม
อืม ลองดูใกล้แล้วใกล้แล้วอ่า คนที่จะ แกะนี่ก็ต้องมีอาคมนะฮะ อ่า
มันจะเป็นเชือกรูดพร้อมกล้ามปูเปลี่ยนท้ายได้เลยค่ะ
อ่า เถิบ
ตัวทองเป็นทองเลเซอร์นะคะ ใส่กับทองแท้ได้ไม่ต้องกลัวดำค่ะ
เอาเถิบมาเนี่ยนะครับ
ครับอ่าด้านหน้าเลย
สามร้อยห้าสิบจ้ะ
อ่าอ่า โอ้ ต้องใช้มีดอาคม ต้องระวังโดนกะลาด้วยไหม
ครับผม
ครับมีส่วน
ต้องระวังว่า
เพราะว่าถ้าโดนเนื้อเขาเดี๋ยวก็จะเป็นลายเป็นรอย
อืมเป็นรอย เปลือกหนามากเลย มาจากจังหวัดไหนในรูปนี้สุพรรณไหม
ไม่มีที่มาที่ไปเหมือนกัน
ไม่มีที่มาไม่ไป
ใช่ครับ
อ่า
ด้วยความที่เรียกว่าอ่าต้องศรัทธากันจริงๆ
อ่าฮะ
ต้องเรียกว่าอ่ามั่นใจกันจริงๆ
อ่า ผมก็เคยนะเวลาขับรถเนี่ยเห็นมะพร้าวหล่นเนี่ย ตั้งแต่มาคุยกับช่างต่ายต้องต้องจอดรถเอาขึ้นรถดีกว่า <laughs> เอาขึ้นรถไปมามามาเสี่ยงดวงที่บ้าน
เหรอ
<laughs> มันจะมาหาอุดหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่แน่มันจะเป็นมันจะเป็นของเราไหมมันหล่นมากลางถนนเนี่ยต้องเก็บมาก่อน
ใช่ครับผม
อืม
ไม่ยอม
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจอ่ะเปิดแล้วนะครับจะ
คอยรุ้นนะครับ อ๋อใช่ไม่ใช่นะครับ
หาอุ่นไหม ใช่ไม่ใช่ อืม
อื้อหือ
เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นะคะเป็นอย่างละสร้อยกะลาตาเดียว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตาเดียวมีไม้
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่เหรอ
ลองมีด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เป็นมหาอุดนะครับ
ใช่ครับใช่
อืม
อ่าใช่ครับ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ต้องเปิดให้กว้างกว่านี้หน่อย
เปิดครับครับต้องเปิดก่อนแป๊บนึงครับแป๊บนึงนะครับ
ต้องเปิดให้กว้างต้องเปิดให้กว้างเอาความชัวร์เอาชัวร์
เอาความชัวร์นะ
ครับเอาชัวร์นะครับ
อ่าชัวร์
เพื่อหลบอยู่ตานึงนี่
อ่า
ที่เขาว่าหายากกันทางร้านเราก็มีนะครับผมมหาอุด
อืม
ค่ะนะคะ เก้าร้อยห้าสิบ การแกะ
เหนียวมากเลย
เหนียวเหนียวเหนียว
อันนี้เป็นเนื้อแท้แน่นอนนะเพราะเราไม่สามารถเอาเปลือกมะพร้าวมาหุ้มแล้วเราไปอุดไว้ก่อนมันไม่มีทางครับ
อ่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้คือ
ฉีกเลยนะฉีกข้างก็ได้
ไม่ได้
อ๋อ
ปอกมันต้องปอกทั้งหมดเลย
ผมปอกผมจะปอกไว้แค่ประมาณนี้ก่อนเพราะว่าถ้าลูกค้ามาซื้อจริงๆถึงจะผ่าให้ทั้งลูก
อ๋อ
เพราะว่าหนึ่งคือให้เขาการันตีไงว่าเราไม่ได้สร้าง
ไม่ได้ทำอ่ะไม่ได้
ไม่ได้
มะพร้าวเพื่อเกาะ
อ่าน
ธรรมชาติให้มา
กัน อุดไว้ก่อนแล้วไม่ใช่
อันนี้
เอามาแปะไม่ใช่อันนี้คือของของเขาจริงๆเลย
อ่า
พี่เอกใช้กรรไกรตัดดิ
อืม
โดนเนื้อ
เนี่ยครับ
กรรไกรตัดขอบ
ไหลก็ไม่เข้า
ไปเล็กมา
ถ้าถ้าลูกค้าจับจองลูกนี่ถึงจะแบบผ่าให้
ใช่พาให้เห็นตอนนั้นเลยครับให้เขารู้จริงว่าเนี่ยคือของแท้ของจริงไม่ใช่ว่าเราไปหากะลามหาอุดมาจากไหนลูกดำเมี่ยมลูกกลมดิกแต่ ทำการอุดมาหมดแล้ว
อืม
จะถึงบางอ้อจะถึงว่าลากะลาเราไม่แท้จะเห็นได้ก็มาตอนหล่นแตกเห็นรอยอุดข้างในแต่อันเนี้ย ยังไงก็ไม่ได้ทำขึ้นมานะครับ
อืม
เป็นมหาอุดร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีผมไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาปกติอุปกรณ์ก็จะเป็นเลื่อยจะง่ายกว่า
อยู่ที่บ้านจะง่ายกว่า
อ๋อ
เป็นเลื่อยแต่งแต่งแต่งแล้วก็ฉีกออก
ครับจะง่ายกว่า
อืม
อุปกรณ์เราไม่ได้เอามาวันนี้ นิดนึงอีกนิดนึง
ต้องไปร้านอรัญญิกวิทยา มีดกลมๆมีดกลมๆมา
เดี๋ยวก็แต่งใหม่
อืม
ได้เดี๋ยวผมแต่งอีก
เหนียวครับเหนียว ยายมันเหนียว ยายข้าวเหนียวมาก
ยืนออกเลย นี่ครับ มหาอุดแน่นอนครับเนี่ย ไม่มีรูเลยครับ อืม ของแท้ครับคุณผู้ชม
ของแท้นะครับผม
ของแท้ของแท้
ใครสนใจเรื่องทนสิทธิ์มาที่ร้านผมได้นะครับผมช่างต่ายกะลาตาเดียว
อ่าหาดูนะ อ่า
ปีนี้อยู่บูธ อาร์ สี่สิบเก้า ครับผม
อา สี่สิบเก้าครับผมสุพรรณบุรี
ครับช่างต่ายกะลาตาเดียว งานแกะงานบูชากะลาตาเดียวกะลาหายากมีครับผม
ครับผม นี่นะครับ ก็จะมานี่แหละครับ เป็น กะลามหาอุดแบบนี้นะครับ ไม่มีรู
นี่นี่
ไม่มีตาออกนะครับ
เหนียวเหนียว
เนี่ย
แล้วก็เก็บทำความสะอาด
ไม่มีตาด้วย
ครับ อุดเงินอุดทอง
เราจะพวกเอาเราไปฉีดหน่อยๆ
อุดกระสุนอุดอะไรต่างๆนะฮะแล้วแต่ความเชื่อนะครับ
ฉีดมันเป็นเป็นเป็น
ตามชื่อมหาอุดนะครับ ก็เชิญชวนนะครับที่งาน OTOP อินเดีย สองพันยี่สิบสี่ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับ สายมูห้ามพลาดเด็ดขาด